ส่งเสริมการศึกษาภาคบังคับ ปีปีปี กระทรวงเน้นการจัดการศึกษาภาคบังคับที่มีคุณภาพโดยเฉพาะในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาเพื่อให้เด็กทุกคนเข้าถึงการศึกษาภาคบังคับปี อย่างมีประสิทธิภาพ มุ่งเน้นลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลและชุมชนด้อยโอกาส พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาส่งเสริมการพัฒนาครูทั้งในด้านความรู้และทักษะการสอนที่ทันสมัย เช่นการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการเรียนการสอน จัดโครงการอบรมและพัฒนาครูเพื่อกระดับคุณภาพการสอนและการบริหารงานในสถานศึกษา สร้างปรุงหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ ปรับปรุงหลักสูตรการศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกเช่นการเสริมทักษะดิจิทัลการคิดวิเคราะห์และการพัฒนาทักษะอาชีพ สนับสนุนการเรียนรู้เชิงประสบการณ์จริงและการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติ
ส่งเสริมเทคโนโลยีในการศึกษา
กระทรวงให้ความสำคัญกับการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน
เพื่อสร้างการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพและทันสมัยมากยิ่งขึ้น
สนับสนุนการใช้สื่อการเรียนรู้ดิจิทัลและแพลตฟอร์มออนไลน์ในการเรียนการสอน พัฒนาการศึกษาด้านอาชีวศึกษา เน้นการพัฒนาการศึกษาในสายอาชีพเพื่อสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานและการพัฒนาประเทศ ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างสถานศึกษาและภาคเอกชนในการฝึกอบรมทักษะวิชาชีพและการฝึกงานในสถานประกอบการลง ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับประชาชนทุกกลุ่มอายุเพื่อเพิ่มโอกาสในการพัฒนาทักษะใหม่ๆและปรับตัวให้เข้ากับสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนแปลง ตั้งโครงการฝึกอบรมระยะสั้นและหลักสูตรเพื่อพัฒนาอาชีพใหม่ให้กับคนทำงานเสริมการบริหารจัดการศึกษามีประสิทธิภาพมุ่งเน้นการบริหารจัดการศึกษามีความคล่องตัวโปร่งใสและตรวจสอบได้ ว่าจิตสำนึกต่อสังคม ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม กระทรวงมุ่งเน้นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและความเป็นพลเมืองดีกับนักเรียนเพื่อให้เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพและจิตสำนึกต่อสังคม